นี่นะครับคือสวนกล้วยนะครับ ที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ มีตาลุงคนหนึ่งขี่รถเก๋งผ่านมาครับ แล้วมาจอดถามผมว่าจะขายไหมครับ สวนกล้วยนี้ ผมก็ลังเลนะครับ แกก็เลยถามผมอีกทีนึงว่า แกน่ะชอบที่ตรงนี้มันสวยดีนะครับ ก็เลยบอกว่าอยากได้เท่าไหร่ก็จะซื้อนะครับ ผมก็เลยบอกแกไปว่า ผมชอบอยากทำอาชีพนี้นะครับ ตาลุงคนนั้นก็เลยยกนิ้วโป้งให้ผมใหญ่เลยนะครับ บอกว่าโอ้โห คนนี้สุดยอดรักในอาชีพของตัวเองนะครับ ให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะครับ แล้วก็เดินกลับขึ้นรถเก๋งไปนะครับ ไอ้ผมก็คิดในใจนะครับ ว่าจะขายได้ยังไงนะครับ เพราะผมจะลงจอดรถลงมาเยี่ยวนะครับ แล้วแกก็มาจอดรถถามผมนะครับ เรื่องเล่าสวนกล้วยครับ